สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่ริมถนนราชบูรณะ ด้านหน้านะครับ ก็มีสะพานอยู่2สะพานนะ ด้านบนก็เป็นสะพานทศมราชันนะครับ หรือว่าชื่อเดิมสะพานคู่ขนานสะพานพระราม 9 ส่วนด้านล่างก็เป็นสะพานพระราม 9 คลิปนี้ผมจะพามาดูความคืบหน้างานก่อสร้างทางขึ้นลง ของสะพานทศมราชัน ซึ่งเป็นสะพานประเภทสะพานขึงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ในเส้นทางของทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกด้านตะวันตก ดูแลโดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทย เพื่อใช้ทดแทนสะพานพระราม 9 ที่จะมีการปิดปรับปรุง ภายหลังเปิดการจราจรบนทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกด้านตะวันตกอย่างเต็มรูปแบบ และกระทรวงคมนาคม ได้พิจารณาให้เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2563 แล้วเสร็จเมื่อวันที่ 30 มีนาคม พ.ศ. 2566 แต่ก็ยังไม่สามารถเปิดใช้งานได้ โดยจะเปิดใช้งานได้หลังจากมีการก่อสร้างทางขึ้นลงบริเวณแถวด่านสุขสวัสดิ์ ที่มีการก่อสร้างได้เสร็จสมบูรณ์ กำหนดไว้ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2567 แต่ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ จึงมีการเลื่อนการเปิดให้บริการออกไป เป็นช่วงประมาณปลายปี 2567 แต่ก็ยังไม่กำหนดนะครับว่า เป็นช่วงวันไหน ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ จากราชบูรณะนะ ไปทางถนนสุขสวัสดิ์นะครับ ด้านบนด้านขวา ก็เป็นทางยกระดับนะครับ ที่จะต่อไปถึงถนนพระรามที่ 2ส่วนด้านซ้ายมือของผมเนี่ยก็เป็นทางยกระดับ ที่แยกออกมาจากสะพานทศมราชันนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางลง ไปบริเวณด่านสุขสวัสดิ์แล้วไปออกถนนประชาอุทิศ ก็จะเป็นทางลงเส้นใหม่นะครับ ที่ไปลงด้านประชาอุทิศ ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ เสาตอหม้อก็เป็นเสาตอหม้อสำหรับรับสะพานนะครับ ที่ไปถนนพระรามที่ 2 ในส่วนทางยกระดับนะครับ ฝั่งที่อยู่ใกล้ผม ก็จะเป็นทางลง ถนนประชาอุทิศนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นทางขึ้นสะพานทศมราชัน เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับ ก็จะมีการจัดกิจกรรมวิ่งเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 10 โดยเมื่อสะพานเปิดใช้บริการคาดว่าจะสามารถรองรับปริมาณรถยนต์ได้อย่างมากวันละ 150,000 คัน สะพานแห่งนี้ก็ออกแบบโดยบริษัท เอพซิลอน จำกัด ก็เป็นสะพานประเภทสะพานขึงเสาคู่แห่งแรกของประเทศไทย ตามแนวคู่ขนานทางด้านท้ายน้ำของสะพานพระราม 9 มีขนาด 8 ช่องจราจร แบ่งเป็นขาเข้าเมือง และขาออกเมืองฝั่งละ 4 ช่องจราจร และมีความกว้างวัดจากขอบสะพานทั้งสองฝั่งได้ประมาณ 42 เมตร ซึ่งถือเป็นสะพานข้ามแม่น้ำที่มีความกว้างมากที่สุดในประเทศไทย ตัวสะพานจะเริ่มยกระดับจากระดับชั้นที่ 2 ซึ่งสูงจากระดับพื้นดินประมาณ 10 เมตร ทำให้ผู้ใช้ทางสามารถวิ่งขึ้นและลงสะพานได้สะดวกมากขึ้น เพื่อลดการชะลอตัวสะสมในช่วงขาขึ้นสะพาน ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งกับสะพานพระราม 9 งานก่อสร้างตรงนี้นะครับ ก็เป็นงานก่อสร้างในโครงการทางด่วนสายพระราม 3 ดาวคะนองวงแหวนตะวันตก ในสัญญาที่ 3 จากถนนสุขสวัสดิ์ในด้านฝั่งขาออกนะครับ ผมกลับรถหน้าวัดสนมาอยู่ในด้านฝั่งขาเข้า จะพาไปดูงานก่อสร้างทางขึ้นลงนะครับ บริเวณด่านสุขสวัสดิ์ลอดใต้สะพานเฉลิมนครนะครับ แล้วก็สะพานทศมราชัน งานก่อสร้างตรงนี้ก็ซ้ำซ้อนนะครับ กับรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะ รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ ก็มีการวางพื้นสะพานด้วยสะพานที่เห็นด้านหน้านะครับ เป็นทางขึ้นนะ เป็นทางขึ้นทางด่วนนะครับ ก็ขึ้นได้ทั้งสะพานพระราม 9 แล้วก็สะพานทศมราชัน ตรงนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นด้านฝั่งขาออกตรงนี้ก็มีต่อสะพานรถไฟฟ้าอยู่นะครับ ก็จะข้ามทางขึ้นลงด่านไปนะครับ ด้านหน้าผมก็จะเป็นแยกประชาอุทิศ ตรงหัวมุมนะครับเป็นงานก่อสร้างทางลง ตอนนี้ก็ขยับมาใกล้ๆนะครับ จะเห็นว่ามีการทำพื้นสะพานอยู่นะครับตรงนี้เป็นทางลงนะ ด่านสุขสวัสดิ์เนี่ยเขาจะไม่มีทางลงในด้าน ฝั่งที่อยู่ตรงด่านนะครับแต่อันเนี้ยจะทำทางลงนะครับไปลงถนนประชาอุทิศได้ จะเห็นว่ามีทางลงเลี้ยวนะครับเลี้ยวไปถนนประชาอุทิศ ก็มีการรื้อด่านไป2ช่องนะครับตรงนี้ ตอนนี้เขาทำพื้นอยู่นะครับทำพื้นเพื่อรองรับรถไปประชาอุทิศ เดี๋ยวผมซูมไปใกล้ๆ นะครับทางขึ้นปัจจุบันเนี่ย เขาจะต้องทำให้เป็นทางลงนะครับตรงนี้เขาทำช่องด่านไว้แล้วจะกลายเป็นทางลงนะครับ แล้วก็จะไปประชาอุทิศได้ส่วนทางขึ้น ของสะพานทศมราชันกับสะพานพระราม 9เนี่ยเขาไปสร้างใหม่นะครับอยู่ด้านซ้ายนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะพอดีว่า มันโดนบังนะครับ ที่มีทรายอยู่นั่นแหละกำลังก่อสร้างทางขึ้นอยู่ ที่รถกำลังเลี้ยวโค้งนะครับต่อไปตรงนี้จะเป็นทางลงนะ จะเป็นทางลงถนนประชาอุทิศ ตรงด่านสุขสวัสดิ์นะครับก็ต้องมีการดัดแปลงหลายอย่างนะมีรื้ออาคารไปนะครับสร้างอาคารใหม่ และในส่วนของพื้น ทางขึ้นเนี่ยก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยน ก็จะมีทางลงด้วยนะครับทำทางขึ้นด้วย ตรงนี้ก็ผูกเหล็กเส้นอยู่นะครับยังไม่ได้เทพื้น ตรงนี้จะไปออกถนนประชาอุทิศ ถ้าจะไปสุขสวัสดิ์นะครับก็ไปวนนะ ไปวนใต้สะพานนะครับ แล้วก็ผ่านหน้าด่าน ก็ไปออกถนนสุขสวัสดิ์นะครับไปดาวคะนองได้ ตอนนี้ผมนั่งอยู่บนรถเมล์นะครับจะได้มองเห็นอีกฝั่งหนึ่งนะ เมื่อสักครู่นี้จะเห็นฝั่งด้านเดียวนะครับฝั่งที่เป็นทางขึ้นปัจจุบันนะต่อไปก็จะกลายเป็นทางลงนะครับ ส่วนทางขึ้นเนี่ยเขาทำใหม่ เดี๋ยวผมนั่งรถเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาที่ด่านนะครับ ตอนนี้ก็เป็นด่านสุขสวัสดิ์นะครับตอนนี้เข้ามาแล้ว ด้านหน้าที่เห็นกั้นอยู่นะครับตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นนะขึ้นสะพานทศมราชันได้แล้วก็ขึ้นสะพานพระราม 9ได้ นะครับจุดนี้นะขึ้นลงได้นะครับตรงนี้ แล้วส่วนที่อยู่ด้านผมเนี่ยจะกลายเป็นทางลงนะ แล้วตรงใกล้ๆด่านเนี่ย ก็จะมีการเฉือนนะครับเฉือนจุดที่ผมขึ้นเนี่ย เป็นทางขึ้นด้วยนะครับคือเฉือนแบ่งกัน ในภาพมุมนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับผมทำสีแดงไว้นะครับก็จะเป็นทางลงนะ สีแดงนะครับจะเป็นทางลงเป็นเส้นสีแดงๆนะ จะลงไปที่ถนนประชาอุทิศ นะครับก็จะเฉือนกันหน่อยหนึ่งนะ เฉือนกันหน่อยหนึ่งนะครับแล้วส่วนตรงด่านเนี่ย ด่านสุขสวัสดิ์เดิมตอนเนี้ยนะครับเขาก็จะดัดแปลงทำเป็นทางขึ้น ไปสะพานพระราม 9ได้แล้วก็สะพานทศมราชันได้ ก็อาจจะวาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ก็ประมาณนี้นะ ขออนุญาตโครงการนะครับสำหรับภาพ ที่นำมาใช้ น่าจะพอเข้าใจและพอเห็นภาพงานก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวผมพาย้อนกลับนะจากถนนสุขสวัสดิ์นะครับไปถนนราชบูรณะ ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งสะพานทศมราชันนะครับ ที่รถขึ้นมาจากด่านสุขสวัสดิ์ แล้วก็ไปสะพานทศมราชันได้ แยกไปสะพานพระราม 9เดิมได้ จะเหลืออยู่นิดเดียวนะครับ ช่วงทางเข้าออกนะ ระหว่างถนนประชาอุทิศ กับบริเวณทางเข้าด่านสุขสวัสดิ์นะครับ ก็ต้องมีการ ทำพื้นนะครับแล้วก็ต้องมีการทำด่านอีกนะครับเมื่อเสร็จแล้วก็ต้องมีการทำด่านเพิ่มเติมด้วย ก็วุ่นวายมากนะครับตรงช่วงแถวๆด่านสุขสวัสดิ์ คลิปเกี่ยวกับงานก่อสร้างแล้วก็รถไฟฟ้า ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้นะ ก็ค่อยๆมาศึกษาไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ แต่ว่าโชคดีที่ท่านผู้ชม ให้ความสนใจนะครับและบางท่านก็ติดตาม ผมไปเรื่อยๆฟังเสียงไปเรื่อยๆนะ ก็เพลินๆไปนะครับ เพราะว่าคลิปบางคลิปเนี่ยที่ผมทำเนี่ยมันมีหลากหลายมากเลยจริงๆแล้วคนที่ทำ YouTube เขาไม่ทำแบบนี้นะบางครั้งย้ายแนวเนื้อเรื่องไปนะครับคนดูหายหมดเลยนะ แต่ว่าผมโชคดีตรงที่ผมทำหลายๆแบบ แต่ว่าคนที่รับชมผมก็เข้ามาดูเลยทำให้ทำคลิปได้หลายรูปแบบ ก็ต้องขอบคุณไว้อย่างสูงเลยนะครับ ตรงนี้เรียกว่าทำให้ผมทำคลิปมาได้หลายปี นี่ก็ประมาณ 5-6 ปีแล้ว สะพานยกระดับที่อยู่เหนือหัวผมขึ้นไปนะครับก็จะไปเชื่อมกับสะพานทศมราชันนะ ก็จะรับรถ จากฝั่งสุขสวัสดิ์นะครับ ไปฝั่งพระนครแถวบางโคล่ ไปเชื่อมต่อกับด่วนศรีรัตน์แล้วก็เชื่อมต่อกับด่วนเฉลิมมหานครได้ ก็พามาชมความคืบหน้าล่าสุดนะครับ งานก่อสร้างทางขึ้นลง สะพานทศมราชัน มีกำหนดเปิดล่าสุดนะครับแจ้งมาช่วงปลายปี 2567 ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ